ไม่น่าเชื่อเนาะน้องอยู่ห้องนี้
หนูก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันค่ะพี่คริส
ทำไมพี่พิมพ์ถึงส่งทรายเข้ามา เขาบอกน้องว่าอะไร
พี่พิมพ์พูดว่าเมื่อวานพี่คริสชมทราย แล้วทรายเป็นนักสู้ ทรายก็เลยต้องเดินมาในห้องนี้ ซึ่ง คำว่านักสู้ของทราย มันทำให้ทรายบอกตัวเองว่าสู้ยังไงก็ได้ ให้ไม่ต้องมายืนอยู่ในห้องนี้ ทรายก็เลยแอบคิดเหมือนกันว่าการที่ทรายสู้ มันดีหรือยัง
แล้วพี่พิมพ์เขาไม่คิดหรอ ว่าคนเก่งเข้ามาทำไมพี่จะไม่อยากตัด
เมื่อวานทรายทำแย่ที่สุดในทีมไหมคะพี่คริส
พี่ก็อยากถามน้องว่าทำไมพี่พิมพ์ถึงส่งน้องมาไงเพราะสำหรับพี่น้องไม่ได้ทำแย่ที่สุดในทีมเหมือนกันกับน้องอะ ทำไมเขาถึงส่งน้องมาทำไมพี่ริต้าถึงส่งน้องมาเพราะว่า สำหรับพี่นะต่อให้น้องพลาดที่น้องจะล้มอะ ถ้าไม่นับอันนั้นก็คือน้องไม่ได้ทำแย่ที่สุด น้องคิดว่าน้องด้อยกว่าเทียไหม
หนูประสบการณ์น้อยที่สุดค่ะ แต่ว่าหนูไม่เคยคิดว่าหนูจะพัฒนาตัวเองไปให้เท่าคนอื่นไม่ได้ค่ะ
แล้วทำไมวันนี้น้องถึงคิดว่า น้องสู้สกายเทียโจเซฟไม่ได้แล้วมันต้องเป็นน้องเองที่ต้องมาทั้งๆที่น้องไม่ได้ทำแย่ที่สุด
แต่หนูต้องเป็นตัวแทนเพื่อให้ทีมไปต่อได้ค่ะ
ตัวแทนเพื่อออกอ่ะ น้องอยู่หรือไม่อยู่ทีมเขาก็ไปต่อได้ค่ะ ใครเป็นลูกรักบอกพี่สิ
รักทุกคนเท่ากันค่ะ พี่เขาสอนทุกคนเท่ากันอย่างตั้งใจแต่มันน่าอาจจะเป็นเพราะว่าประสบการณ์ของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน
คราวที่แล้วอะที่พี่นั่งตรงเนี้ยก็เป็นเจนนี่ แต่สิ่งที่น้องพูดอะมันทำให้พี่คริสรู้สึกว่าพี่ไม่สามารถตัดคนที่มีความฝันแล้วนั่งรอสามปีแล้วอยู่ดีๆ The Face All Star โทรไปบอกมาออดิชั่นไหม พี่ทำ ไม่ลงอะพี่ทำไม่ได้อะ แต่วันนี้คงต้องเป็นน้องอะค่ะ ขอโทษนะคะ น้องก็ไม่ใช่ The Face ค่ะ
ขอบคุณ พี่บีขอบคุณพี่ริต้าค่ะ mentor ทั้งสองคนของหนู ที่ ให้โอกาสหนูได้กลับมาแล้วก็สอนอะไรเยอะมาก หนูเสียใจที่แบบ ทำให้เขาผิดหวังตรงที่หนูเดินกลับไปไม่ได้
ริต้ารู้อยู่แล้วว่าส่งใครไปเนี่ยเขาตัดทีมเราแน่นอน เพราะว่าสองทีมนี้เขาร่วมมือกัน ใครๆก็รู้
ครั้งนี้ทำได้แต่ครั้งต่อไปอะทำไม่ได้แน่นอน จะไม่มีสิทธิ์ได้ตัดพวกหนูออกเลยสักคน
คนนี้พี่พิมพ์ อย่าให้เห็นในห้องดำอีกนะคะ หนูตัดแน่ๆ
คือดีใจโล่งอกมาก คือเข้าไปกอดวิ่งเข้าไปกอดน้อง ทีนี้น้องตัวแข็งแบบ ก็รู้ว่าคงยังงอนอยู่อะ
คริสมีอะไรจะพูดกับเราไหม
ไม่มีค่ะ เขาเป็นรอบที่สองแล้วค่ะแล้วไอก็สงสัยว่ายูส่งเขามาทำไมทั้งๆที่เขาไม่ได้เป็นคนที่อ่อนสุดเมื่อวานนี้
เดี๋ยวก่อนนะคริส ถ้าเกิด you ดูแคมเปญเมื่อวานดีๆ เจนนี่อ่อนที่สุด ใครๆก็รู้
อุ๊ย เขาคอมเมนต์โจเซฟไม่ใช่หรอ
คริส you เอาอะไรมาพูด
คนที่โดนคอมเมนต์มากที่สุดคือโจเซฟ ถ้าวันนี้เขาส่งโจเซฟมาทรายไปแล้วนะ
ไม่มีทาง ส่งใครไปก็คงตัดหมดแหละ ถ้าจะมาไม้เนี้ย เราเชื่อว่าคนดูเห็น
เห็นว่าอะไร
เราไม่ได้บอกว่าเจนนี่ไม่เก่งนะ เจนนี่พัฒนาการดีมาก
แล้วส่งมาทำไม สองรอบนี่
เกมคือเราต้องส่งเข้าไปไหม
คนที่ริต้าส่งเข้าไปไม่ใช่เป็นคนที่ด้อยสุดทำไมยูไม่ส่งคนที่ด้อยสุดเข้ามา
เจนนี่อ่อนที่สุดจริงๆ แต่เจนนี่พัฒนาดีมาก แล้วเดี๋ยวก่อน
โอ้โห
เดี๋ยวก่อน
โอ้โห ตกใจหมดเลย
พี่ริต้าขึ้นเสียง อุ้ย
องค์แม่มาประทับแล้ว
เด็กๆทุกคนเมื่อวานควรจะขอบคุณจีน่า ยูก็ควรจะขอบคุณจีน่าด้วย
จะมาบอกว่าแบบชนะเพราะเด็กไม่ใช่เด็กยูก็ไม่ได้ด้อยกว่านี่ แต่วันนี้ที่ชนะเพราะคอนเซปต์หรือเปล่า ถ้าจีน่าคนเดียวที่ทำให้ทีมชนะ แล้วเมื่อวานทำไมคอนเซปต์ you ถึงผิดทำไมคอนเซปต์ you ถึงผิด ถ้า you บอกว่าให้ I ขอบคุณจีน่า you ต้องขอบคุณสกายโจเซฟแล้วก็เทีย เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งที่ you ชนะ เพราะว่าเด็ก you เก่งกลับบ้านค่ะ ลุก
ไม่ ทำไม mentor หนูจะไม่เก่ง mentor หนูชนะตั้งกี่ครั้ง
ทุกอย่างมันลงตัว เพราะว่าพี่ริต้ามันไม่ใช่เพราะว่าพวกเราอย่างเดียวอะ
ริต้าเพิ่งมาซีซั่นแรก คริสมากี่ซีซั่นคะ คิดดีๆนะคะ ก่อนจะว่าใคร ดูตัวเองก่อนค่ะ
ไปด้วย ไปด้วย
ถ้าเป็น บี I จะไม่ว่า แต่นี่มันเป็น you เขาไม่ใช่บีนะคริสรู้ว่าบีมีของ แต่ของ you อะเพราะเด็ก you เก่งหรือเปล่า และอย่ามาบอกคริสว่าให้คริสมานั่งขอบคุณ
ริต้าไม่กลัว แล้วต่อไปนี้ ถ้าคริสจะเล่นเกมริต้าก็จะเล่นเกมด้วย ไม่ต้องกลัวนะ มันยังมีวันพรุ่งนี้ วันนี้เราแพ้ก็จริง แต่พรุ่งนี้คือวันใหม่ พี่เชื่อว่าต่อไปนี้ทีมเราจะชนะ
คือถึงคราวที่ต้องชนะทุกแคมเปญไม่เล่นแล้ว ไม่มีคำว่าเพื่อนจากทีมอื่นแล้ว
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ เล่าให้ฟังหน่อยสิว่าเกิดอะไรขึ้น
พี่คริสถามหนูแค่อย่างเดียวเองค่ะ
ว่า
พี่พิมพ์ส่งหนูเข้าไปทำไม
รู้ว่าคริสเขาปั่น
แล้วหนูก็อยากถามพี่พิมพ์ตั้งแต่ก่อนหนูเดินออกจากห้องว่าหนูทำแย่ที่สุดในทีมเหรอคะ
ไม่ค่ะ ทุกคนทำดีเท่าเทียมกันหมดเลย
อ่าจัดฉากเลยครับบอกตรงๆเลยจัดฉากละครเลยครับ พี่ทรายมาเต็มแล้วนะครับ
หนูรู้นะคะว่ามันเป็นทีมแต่หนูอยากบอกพี่พิมพ์ว่า นี่มันคือ All Star ค่ะพี่พิมพ์ทุกคน มาทำเพื่อตัวเองกันหมด หนูแค่อยากบอกพี่พิมพ์ว่าที่หนูสู้ทุกวันนี้หนูรู้นะคะว่าหนู ไม่ได้สูงเป็นนางแบบ ไม่ได้หุ่นดี หนูอาจจะไม่ใช่หน้าที่หลายๆคนชอบแต่หนูสู้มาก
พี่รู้
เพื่อให้พี่พิมพ์เห็น
พี่เห็น
ว่าหนูไม่ควรที่จะไปอยู่ในห้องดำ ใครแย่สุดก็ไปทรายว่ามันหมดเวลาแล้วของ All Star ที่ส่งใครไปแทนใคร
ถ้าวันนี้ต่อให้พี่พิมพ์ส่งหนูหนูก็พร้อมที่จะเข้าไปสู้เพื่อเพื่อน และต่อให้เรากลับมาเราก็จะดีใจว่าโอเคเราได้ทำเพื่อเพื่อนทำเพื่อตัวเอง
มีใครไหมล่ะอยากมาแข่ง ให้เพื่อนได้
จริงๆถ้าผู้ชมดูไม่ออกนะครับตัวตนเพิ่งปรากฏมานะครับ ตอนแรกผมก็เรียกเขาว่าพี่เหมือนกันครับแต่ตอนนี้แบบรู้สึกว่า ไม่ใช่อ่ะไม่ชอบครับ
หนูเมื่อวานนี้หนูไม่ได้ดีกว่าสองคนนี้แล้วสองคนนี้ก็ไม่ได้ดีกว่าหนู อติล่าเป็นผู้ชายไม่เกี่ยวเราไม่เปรียบเทียบกันพี่รู้ว่าเมื่อวานพี่คริสชมทรายทรายอาจจะงอนทรายอาจจะน้อยใจทรายอาจจะเสียใจหรือแบบ
หนูไม่ได้น้อยใจเลยค่ะหนูแค่อยากรู้เฉยๆว่าเหตุผลมันคืออะไร
นี่ไม่เสียใจแล้วเรากลับมาแล้ว กลับมาแล้วแล้วโดนสั่งห้ามเข้าไปอีก
ทุกครั้งที่พี่พิมพ์จุ๊บหัวพี่ทรายแล้วหนูแบบอยากร้องไห้อะหนูแบบเป็นพี่พิมพ์ไม่เคยจุ๊บหัวหนูเลยด้วยซ้ำแต่พี่ทรายแบบ นั่งนิ่งไม่รู้สึกอะไรเลยหนูแบบโอ้โห อยู่มาเกมนี้เพื่อตัวเองจริงๆ
ครั้งต่อไปก็แอบหวั่นนิดๆค่ะว่าเขาอาจจะเอาแค่ตัวเองหรือเปล่า
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าทีมเราเหลือสามคนนะครับแล้วก็มี มีอะไรอะมะเร็งซ่อนอยู่ตัวหนึ่งครับ